โอเค สวัสดีครับ จากร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์นะครับ วันนี้พามาดู Fortuner Legender นะครับ เป็นรุ่น GR Sport นะครับ ตัวท็อป JBL นะครับ แต่ว่าเราได้ทำการเปลี่ยนเครื่องเสียง JBL ออกหมดนะครับ แล้วก็ใส่ Morel กับ JL audio แทนนะครับ ซึ่งเป็นการอัปเกรดคุณภาพเสียงให้ดีที่สุดนะครับสำหรับ โจทย์ของเจ้าของรถคันนี้นะครับ แล้วก็มีการหล่อตู้ซับวูเฟอร์นะครับ ก็จะได้เนื้อเบสที่แอบตึงนิดๆนะครับ แต่ว่าเป็นเบสเพราะว่าเป็นตู้ปิดแล้วก็ฟังเพราะในรถโดยเฉพาะนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็เหลือเยอะ วางของได้เหมือนเดิมปกตินะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็รอท่านเจ้าของรถมารับรถนะครับ เดี๋ยวเราพาไปฟังคลิปเสียงข้างในกันนะครับ มาแล้วครับ ขึ้นรถแล้วครับ ก็เดี๋ยวฟังคลิปเสียงกัน
ในวันที่ใจ
สำหรับ Fortuner
มืดมน
GR Sport
วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล
2023 คันนี้นะครับ
ในวันที่ใจ
เดี๋ยวลองฟังกันนะครับ
วุ่นวาย ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ
ฟังสบายหูมากๆเลยนะครับ
ยังทำให้คิดถึงบ้านเรา
เวทีเสียงดีนะครับ
จะ
คนร้องอยู่ประมาณตุ๊กตาหมาตัวนี้นะครับ
เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง
ขึ้นสูงนะครับ ลองฟังอีกแนวหนึ่งนะครับ
คล้ายจันทราที่อับแสงและดวงดาวมืดมนคล้ายดังคนเริ่มหมดไฟ
โฟกัสดีมากนะครับ
วันที่อาทิตย์ร้อนแรงลาจากฟ้าและไม่เคยหวนกลับใครคนนี้เหมือนไม่อยาก หายใจ
กองคมๆเลยครับ สแนร์นี่เห็นหนังกองชัดนะครับ น้ำหนักดีนะครับ
โลกใบ เดิมที่สดใสไม่เคยเป็นเหมือนเก่าฤดูกาลผันเปลี่ยนแปลง ไม่มีอีกฝนฟ้าครามงามดอกสวยไม้งามแห้งเหี่ยวขาดความรักไร้กำลัง
ฟังได้ทุกแนวนะครับ สำหรับรถคันนี้
หัวใจ
JL Audio นะครับสำหรับ System Fortuner GR Sport 2023 คันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นจากเครื่องเล่น Android นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับแรม828นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกล้อง 360 รอบคันเดิมที่เป็นกล้องมาจากโรงงานเนี่ย เราเปลี่ยนใหม่เป็นกล้องFull HD หมดเลยนะครับ 1080 ซึ่งความคมชัดก็ จะได้มากกว่าเป็นพิเศษนะครับ
เมื่อไรความฝันจะเป็นจริง
แล้วก็สัญญาณเสียงส่งผ่านนี่เลยครับ DSP Awave นะครับ 6V4 นะครับ ซึ่งมี เป็น DSP M 4 Channel ในตัวนะครับ เป็น Standalone ก็ได้ เป็นDSP M ก็ได้นะครับ Power เป็น JL นะครับ JL Series RD นะครับ 400.4 กับ 500.1 นะครับ ลำโพงเป็น Morel Tempo นะครับ ติดตั้งลงช่องเดิมนะครับ ไม่เจาะตัดรถให้เสียหายนะครับ แล้วก็จัดการ damp ด้วย Ground Zero นะครับ พิเศษก็คือช่องนี้ ซึ่งเดิมโรงงานมีมาอยู่แล้วนะครับ แต่เราทำการเปลี่ยนใส่ลำโพงเป็น Ground Zero 3 นิ้วนะครับ เป็น full length นะครับ เสริมมิติเวทีเสียงให้ มีตำแหน่งแล้วก็ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ sub bass ก็จะเป็น sub bass 10 นิ้ว JL นะครับ 10 WV3 นะครับ นะครับ ดูกันอีกทีนะครับ พื้นที่ใช้สอยยังเหลือเหมือนเดิมนะครับ JL 10 นิ้ว 10 WV3 นะครับ ตู้เป็นตู้สูตร ตู้ปิดนะครับ ฟังเพราะในรถ สองข้างนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ยังเหลือปกติ sub bass จากโรงงานตรงนี้เราเอาออกนะครับ ทำเป็นไฟหลุมสวยงามนะครับ อันนี้เจ้าของรถอยากได้ก็เลยทำพิเศษให้นะครับ โอเค Fortuner นะครับ Legender หรือ GR Sport นะครับ 2023 เป็นรุ่นที่กำลังฮิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ลูกค้านำรถมาอัปเกรดเครื่องเสียงกับเรา โดยเฉพาะรถรุ่นนี้หลายคันแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับ จูนเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ สนใจติดตั้งอัปเกรดเครื่องเสียงคุณภาพสูงนะครับ แบรนด์อินเตอร์มีหลากหลายแบรนด์ ที่ทางร้าน มีไว้ให้เลือกตอบโจทย์ได้ทุกแนวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือที่เรา เน้นติดตั้งความเป็นมาตรฐานนะครับ ความแข็งแรงนะครับ หลักการที่ติดตั้งเพื่อเสียงดีโดยเฉพาะอันนี้เราถนัดนะครับ สูตรจูน DSP นะครับ เวทีเสียงด้านหน้านะครับ bass up front อย่างนี้นะครับ ก็คือมีสูตรแล้วก็มีเอกลักษณ์ เฉพาะตัวของเราในการจูนนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์นะครับ 0895636378
วันที่ชีวิตหลงทาง
วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน
แต่ใจฉันยัง
สวัสดีครับ
ไหว จะเหนื่อยแค่ไหนยังเดินต่อสิ่งที่ฝันใฝ่ อาจเลื่อนลอย แต่ว่าความหวังยังยิ่งใหญ่หนึ่งใจที่